สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับตอนนี้เราเรียนถึงเรื่องอะไรแล้วครับ ภาวะโลกร้อนนะครับเดี๋ยววันนี้ครูมีวิดีโอมาเปิดให้พวกเราดูนะครับว่าว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับอ่ะเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ ทีนี้ภาวะโลกร้อนของเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดมาจากการเผาไหม้สิ่งต่างๆนะครับก็อย่างเช่น การเผา สั่งข้าวในนานะครับการเผาขยะต่างๆนะครับ
วิดีโอเนี่ยแม่มาก่อนเลย เออใช่แม่เลยบอก เออเผาอยู่คนเดียว เออมีคนเดียวทั้งโรงเรียนอะ เออแม่
แม่ ทำไมแม่ต้องเผาขยะด้วยล่ะทำไมแม่ไม่แยกขยะ
มันเยอะแม่ไม่มีเวลาแยกหรอกลูก
แล้วทำไมแม่ต้องทำงานอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย รู้ไหมว่าหนูอายเพื่อนนะแม่
อ่ะ ป้าวันนี้งานทำให้เสร็จเรียบร้อยนะ ค่าแรงก็สามร้อยใช่ไหม หนึ่งสองสามโอเคเอาไปสองร้อยนะ ก็ที่เหลือ เดี๋ยววันหลังค่อยเอาใหม่กันแล้วกัน ก็อย่าลืมทำให้มันสะอาดเรียบร้อยอย่าให้เขาว่าผมได้ โอเคนะอ่าวันนี้ทำให้มันสะอาดเรียบร้อยให้หมด
แม่ขอตังค์หน่อยดิสักสองร้อยนะ
จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะตั้งสองร้อยลูก
ไปทำรายงานนะแม่อย่าถามมากได้ไหมแม่ไม่เชื่อใจหนูหรอ
เชื่อนะเชื่อลูก
ขอบคุณค่ะแม่
แล้วเราจะพากันไปมหาสารคามกันไหมวันที่หนึ่งเขาก็เปิดรับแล้วนะ
พี่ปิ่นคะ
คะ
พี่ยังมีอ่าครีมหรือสบู่ที่เร่งผิวขาวยังเหลืออยู่ไหมคะ
มีค่ะพี่มีสบู่ เหลือสบู่อยู่อะค่ะ
หนูขอดู อ๋อ แล้วมันใช้ยังไงล่ะคะ
ใช้ทาใช้ถูตัวค่ะเวลาอาบน้ำ
อ๋อแล้ว ล้างหน้าได้ไหมคะ งั้นหนูเอาทั้งหมดนี้เลยเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มามาไปเรียนกันเถอะ
ไม่มีเวลา ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
ทำไมม้าได้มาทำวะแม่แม่ม้าไปไหนอ่ะ
ก็แม่มาป่วยไม่ใช่หรอ เออสงสัยเป็นผลมาจากการเผาขยะแน่ๆเลย
ใช่ งั้นเราไปช่วยมากันเถอะ ไปไป
มาเดี๋ยวพวกเราช่วย
เอาดิ
ไป
ฝากตรงนั้นเลย ขอบใจนะ ถ้าไม่มีพวกเธอนี่แย่เลยอ่ะ คงได้เข้าเรียนสายอ่ะ
จ้าไม่เป็นไร
เฮ้ยหยุดเรียนสามวันนี้เราไปเที่ยวไหนกันดี
ไปดูหนังไหม
หนังเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
งั้นเราไปดูโปรแกรมกันก่อน
เออ ก็ได้ เฮ้ย ดูนู่นสิ
ฮะ
ทำไมพระอาจารย์ต้องมาเก็บขยะด้วยอ่ะ
ไหน เออมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ทำไปก็ไม่ได้เงินเดือนเหนื่อยเปล่าเลยอ่ะ
ภารโรงแม่บ้านก็มีทำไมไม่มาทำเนี่ย
นั่นสิทำทำไม นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ทำไมต้องแยกขยะด้วยล่ะคะพระอาจารย์
ก็คงไม่มีเวลาที่จะสอนหรอก เพราะว่า ต้องมาเก็บเอง เพราะถ้าบอกเด็กๆนี่ เด็กๆเขาคงจะไม่ฟัง เราก็ต้องต้อง ทำตัวอย่างให้เด็กมันดู เพื่อเด็กมันจะได้ทำตาม ก็ เรามา ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้
นมัสการขอบคุณเจ้าค่ะ
เชิญพร
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะช่วยเอง
ได้
ในเช้าวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังได้จัดทำโครงการธนาธนาคารขยะขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะรับซื้อ วัสดุสิ่งของเหลือใช้เพื่อนำไปรีไซเคิลแล้วก็สอนให้พวกเรามีรายได้ในระหว่างเรียนในการเปิดทำการธนาคารขยะคุณครูก็จะประกาศให้พวกเราทราบในแต่ละครั้งว่าขณะนี้ธนาคารได้เปิดบริการเพื่อรับซื้อวัสดุสิ่งของเหลือใช้ นะครับแล้วเราก็มีเศษ วัสดุสิ่งของดังกล่าวก็นำมาขายให้กับธนาคารขยะของโรงเรียนก็จะก่อเกิดรายได้นะครับก็เป็นการสร้าง เสริมคุณลักษณะนิสัยในการใช้สิ่งของเหลือใช้แล้วแล้วก็ยังก่อให้เกิดรายได้ในระหว่างเรียนนะครับก็ขอฝากให้พวกเราในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาความสะอาดของโรงเรียนภัทรบพิตร ของเราให้น่าดูน่าอยู่และน่าเรียนครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ จะได้นำเรื่องราวของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นำมาบรรยายให้ฟังให้ข้อคิด ธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเรื่อง ที่สำคัญที่สุด ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนและธรรมชาติ ต้องอาศัยกัน เพราะว่าเราขาดธรรมชาติไม่ได้ และธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อม ก็ต้องอาศัยเราเช่นกัน ต่าง คนก็ต่างอาศัยซึ่งกันและกัน และจะให้มนุษย์หรือคนใดคนหนึ่ง มาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นอกจากพวกเราทุกๆคน ทั้งโลกใบนี้ก็ตาม ก็จะต้องอาศัยกันร่วมไม้ร่วมมือกันในการอนุรักษ์ในการสิ่ง ในสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่
ไม่พูดอะ
เฮ้ย